อยากถามว่าเชื่อมั่นในพระเวทไหมว่ามีจริงไม่มีจริง
พระเวทคืออะไร
อ่าหมายความว่าคนสมัยก่อนเขาสู้วิชาอาคมกันเนี่ย วิชาอาคมอ่ะอาจารย์เชื่อว่ามีไหม
วิชาอาคมของเราคืออะไรอ่ะ
อ่าคนสมัยก่อนอ่ะเขาจะเลี้ยงควายธนูแล้วก็สวดบริกรรมคาถาปล่อยใส่กันเนี่ยแถวบ้านผมผมผมเคยเจอนะผีผมก็เคยเจอปอบก็เคยเจอ ก็เคยเคยจับปอบด้วยแล้วก็
อ๋อ
อาจารย์ผมเนี่ยเป็นพ่อปู่ฤาษี
อือฮึ
อ่าแต่ทีเนี้ยที่เขาหาศพพออ้อยเจอผมก็เป็นคนไปชี้ทางช่วงอ่าพออ้อยที่ตายที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษน่ะ
อือฮึ
อ่าผมก็ไปนั่งขอให้ท่านเปิดป่าเปิดเขาเนี่ย อ่าจุดธูปยี่สิบหกดอกให้ให้เปิดป่าเปิดเขาผมมีมีเวทมนต์ด้านนี้ไงแต่ผมอยากถามอาจารย์ว่าเชื่อในเวทมนต์ไหม
อือฮึ อือฮึ อาจารย์เหรอ
ใช่ผมถามอาจารย์เบียร์แหละ
ไม่อ่ะ อาจารย์เชื่อในคำสอนพระเจ้า
รู้คำสอนพุทธเจ้าที่อาจารย์เบียร์พูดมาถูกต้องหมดเลยก็คือคนมันเอาเอาช่องทางทำมาหากินในทางที่ผิดไง แต่ว่าพระเวทนี่มันก็คู่กำกับกันนะเหมือนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ ท่านให้อ่าท่านโกณฑัญญะ ท่านโมคคัลลานะเนี่ยไปปราบพญานาคเมื่อก่อนที่มีฤทธิ์อ่ะ เคยอ่านบทนี้ไหม
อือฮึ
อืมมันพระเวทมันควบคู่กันนะอาจารย์เบียร์
ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่เคยใช้พระเวทในการปราบใครพระองค์ทรงใช้พระธรรม
ใช่ใช่ใช่พระพุทธเจ้าไม่เคยใช้
และพระองค์ทรงให้สาวกของพระองค์ไปปราบพญานาคที่ไหนก็ตามนั่นคืออิทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่พระเวท
อ่าใช่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์
พระพุทธเจ้าปฏิเสธเรื่องพระเวทใช่อิทธิปาฏิหาริย์กับพระเวทคนละเรื่องไม่เกี่ยวข้องกัน
ใช่ แล้วแล้วอาจารย์เชื่อว่ามันมีปอบมีผีจริงไหมแล้วเชื่อว่าวิญญาณมีจริงไหม
วิญญาณของเราความหมายคืออะไรอ่ะ
อ่าคนที่ตายไปแล้วที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้
ไปไหนอ่ะ
อ่าผมผมจะบอกให้นะเวลาอ่าคนที่ตายไปเนี่ย แล้วเขาไปเผาปุ๊บแล้วมันจะมีจิตวิญญาณมันมีจริงแล้วผมเคยไปนั่งกับอาจารย์ผมเมื่อก่อนอ่ะอาจารย์ทองเนาะตอนห้าโมงเย็นเนี่ยผีเขาจะตื่นห้าโมงเย็นคือภพของผีกับภพของมนุษย์มันจะอยู่คนละภพภูมิกันหมายความว่าป่าหิมพานต์มันจะกั้น หมายความว่าห้าโมงเย็นเนี่ยจะเป็นตอนเช้าเขาอ่าเขาเขาเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมจำบทนี้ได้ไหม
ไม่มีอ่ะถ้าอย่างนี้ไม่มี
อ๋อแปลว่าอยู่ที่ความเชื่อเนาะ แล้วเชื่อว่ามีปู่สังกะสาย่าสังกะสีไหมล่ะ
ถ้าอันนี้เป็นความเชื่อ ไม่มีอันนี้เป็นความเชื่อไม่ใช่หลักสัจจะความจริง
ไม่มีใช่ไหม อ๋อ แปลว่าอาจารย์ยังไม่เคยเจอผียังไม่เคยเจอปอบเนาะ
ไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่เคยเห็นแต่ไอ้ที่พูดมาน่ะมันไม่ใช่นิยามของสิ่งที่ถูกต้องตามหลักสัจจะความจริง
อืม
เราไปเข้าใจเองว่าคนที่ตายไปแล้วยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวนั้นไม่ใช่อันนี้ผิด
ผมผมตอนเด็ก
ทุกคนที่ตายแล้วไปเกิด ไปเกิดในนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา
อาอาจารย์ผมเรียก อาจารย์ผมเรียกผีนะผมจะเล่าให้ฟังอันนี้ถ้ามดเท็จให้ผมมีอันเป็นไปเลยก็คือต้นมะม่วงเดินป่าสมัยก่อนอ่ะ มันกลิ้งลงมาเหมือนกระทะกลิ้งลงมาจากต้นไม้ลงมาบนพื้นเลยแล้วทีเนี้ย อาอาจารย์ของผมเนี่ยใครไปขึ้นขันห้าขันแปดเนี่ยเขารับมีดเลยนะสมัยก่อนแล้วเอามีดฟันด้วยนะผมเอานิ้วไปแตะดูมีดมันคมนะอาจารย์แต่ฟันแล้วฟันไม่เข้า อยู่ยงคงกระพันเนี่ยอาจารย์เชื่อไหม
อันนี้เดี๋ยวมาให้อาจารย์ฟันให้ เดี๋ยวอาจารย์ฟันให้มานี่สิเอามีดมาเอามีดอาจารย์เดี๋ยวฟันให้ลองดูว่าเข้าไหม
<laughs> สมัยก่อนมีจริง
ก็มาสิมานี่เดี๋ยวอาจารย์ฟันให้ดู